สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงทา มาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ มันบ่มันก็ติดตามยายได้เด้อจ้าแฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศหรือแฟนคลับทั่วโลกจ้าไปลุย ยายจะมาหากินหาอยากจ้า บัดนี้ตาทอง มาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ มาต่อมองเด้อจ้านี่มาต่อมองกับน้องนัน เออ เหมือนแต่น้องนั่นปิดโรงเรียนเนาะจ้าเนาะ วันอาทิตย์เนาะจ้านี่ได้ทำมาหากินพาน้องนั่นทำมาหากิน เนาะพี่น้อง ผลตาทอง ให้มันมาเนี่ยเด้อยายมาต่อมอง หา ลงน้ำก่อนเด้อจ้ามันหนาวมันห่อน <laughs> มันหนาวเพื่อ <laughs> บ่ผิดบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ เอาให้มันมาเลย อืม เออเออ เออ เออ อ๋อพี่น้องนั่นนั่น อ๋อ เจ้าที่เจ้าทางให้มันมันเนี่ยเด้อ จะอยากจะไปหาหยังเนาะนะเนาะพี่น้องเนาะก็มาลุ้น หาปลาซิวไปหมกไปหยังไปกินเนาะจ้าเนาะ มาลุ้นเบิ่ง เฮ้อ พี่น้องเฮ้อ มามามา อ๋อ พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อเปิด อุ้ยพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เออตัวหมอ เออ เออ ตาทอง น้องนั่นคือหมาแท้น้องนั่น อย่าดึงเข่งลูกถือถือนี่น้องนั่นก็ถือไว้จังสีด้วยจ้าเด้อ เออ เปิดเถอะ คือจะมานอยู่พี่น้องเอ้ยมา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  มาลุ้นมึงด้วยจ้าเด้อ อืม อืม อืมพี่น้อง เปิดเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่บริเวณสระ เด้อพี่น้องเด้อ ยายก็มาใกล้อยู่ อืม ไปเปิด อ๋อ บ่ได้ไล่เด้อจ้าเด้อนี่ ติดเองเลย <laughs> อืม กูขึ้นมาเพิ่งเขา <laughs> อ๋อพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น เออเออมาอยู่ไปใหม่เออ อืม พี่น้อง กูขึ้นมาเท้ากูขึ้นมา เออโอ้โหเห็นบ่ ฮะ กูขึ้นมาเก็บเท้ากูขึ้นมาเก็บ ไปต่อไม้เนาะพี่น้องรุ่นรุ่นเด้อจ้าเด้อ เออ มือนี่เจ้าหลายๆเลย <laughs> เนี่ยเบิ่งมันไปจัดถือหลายอยู่ได้พี่น้องรุ่นเบิ่งเด้อมันดีดอยู่ดองดองดองอยู่เนาะน้องนั่นเนาะ
โอ้สัก
ยื่นขึ้นยื่นขึ้นน้องนั่นยื่นขึ้น
ยืนบ่ได้เด้ออันนี้
ฮะ
ยืนบ่ได้เด้ออันนี้มันลอยขึ้น
โอ้ยเอาลงเอามือลงสิเนาะเออยื่นกูก็พอเออเห็นบ่พี่น้อง เออให้พ่อกูคนเดียวนะนั่น เออพี่น้องเนาะ
ครับ
เออ ถือหลายที่เท่าเจ้าเจ้าเบิ่งเด้อ เออเอาพี่น้องเอา หลุนมึงด้วยจ้าเด้อ
อะไรอย่ายางทีละ
อย่าย่างที่ละลูก
ของมายัง
อืม อืม
อุ้ยบอกว่าอย่ายาง
แม่ให้ป้าจริง
อืม
โอ้ยบอกเด็ด
ยกขึ้นเจ้ายกขึ้น อ่ะน้องนั่นยกขึ้นลูก ให้พ่อเออ
หาเบิ่ง
ถ้าเบิ่งถ้าหลุนเด้อเอา เอาพี่น้อง
หลาย
เปิดพี่น้องนี่ มานมาน
หลาย
เปิดพี่น้องเห็นบ่ เออ มานมานมานพี่น้อง
ขยโยเดี๋ยวพ่อ
เออ อ๋อเอาเดี๋ยวมา อันนี้กูมาแล้วกะ มาออกเนาะจ้ะเนาะเออหมานหมานพี่น้อง โอ้ยเป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อ ต่อมองหมานหมานพี่น้องหมานหมาน <laughs> แจ๋วเอา ติ้วติ้วน้องนั่นเออน้องนั่น เก็บออก พี่น้องนี่ เอออยากสิเก็บซอยตาทองก่อนจะคอยจะได้เอาลงลงใหม่เนาะเจ้าเนาะเนาะจ้าเนาะเออ นี่พี่น้องนี่ ได้เทือนึงเนาะจ้าเนาะเนี่ยเอาออกแล้ว เอาออกแล้วตาทองก็เลยไปต่อใหม่อีกเนาะพี่น้องนี่ กับน้องนั่น นั่นอ๋อ จับไว้บัดนี้ ครั้งที่สอง <laughs> ไป ยื่นที่ละลูก อ๋อ ไป นี่ สอง นี่ต่ออีกแล้วเนาะจ้าเนาะ อันที่สองอุ้ยถือคือเก่าเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งเห็นบ่ไกลๆเบิ่งไกลๆด้วยจ้าเด้อ หลุนเบิ่งตัวนี้อีกเนาะจ้าเนาะ <laughs> เฮ้ย เห็นบ่ ซักหวังซะหยังอยู่ปาด อย่าย่างไว้ลูกอย่าย่างไว้ ปาด นี่ สู้สู้น้องนั่นสู้ <laughs> เออ วันอาทิตย์ก็ ออกมาทำมาหากินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย เออคันบ่ทำก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องมาเด้อแพนขาเมาในยายสุผู้สุคนได้จ่าเด้อ ครั้งที่สองแล้วเออหมานหมาน เออ นี่กูอีกเด้อจ้ากูละอีกเด้อเด้อจ้า อ๋อลุนเบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อหุ่น เออ เออน้องนั่นก็พอน้องนั่นก็ตาทอง เอาสู้สู้พี่น้องมาเด้อมาสู้ในกันเด้อ <laughs> เออเออ <laughs> หมานหมาน บอกคำเดียวคือหมานหมานเนาะจ้าเนาะเอา มารอบที่หนึ่ง วันนี้รอบที่สองเว้ย <laughs> เว้ยตลาดอย่างหัวเนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยมันมันเราบอกพิษบอกถึงเนาะจ้าเนาะ อืม ฮะ โยกขึ้นเท่าโยกขึ้นมาโยกขึ้นใกล้ๆมันคือเก่าบ่ละเท้า นะมันมันเอา เฮ้ยไม่ยังเท่าไม่ยัง ปืด เบิ่งเบิ่งเบิ่งรอบสองเด้อจ้าเด้อ เออ เอามามามา หลุนมาไกลๆเบิ่งอยู่เด้อจ้าเด้อ ไอ้ เอายกยกเท้ายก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  ปืด
อย่ายกมันหลุดออก
นี่หมานหมานหมาน นี่ อ๋อ เก็บเก็บบัดนี้ เอาน้องนั่นเก็บเฉพาะบัดนี้ สั้นสั้นสั้นเออ พี่น้องอือ เก็บ อือเห็นบอกพี่น้อง รอบสองรอบสอง อือ เก็บช่วยกัน โอ้หมานอีหลีเนาะ โอ้ยซื้อมาใบอีกเด้อเถาเด้อซื้อมาหลายๆ <laughs> จะได้ออกไปทำมาหากินไปเห็ดปลาหน่อยเนาะพี่น้องเอาไปหมกมาเอาในยายเด้อไปเห็ดปลาหน่อยก็หมกนำ ทั้งหมกทั้งเห็ดปลาหน่อย ที่ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะเถาเนาะ
จ้า งาม งามงามเลย
เอออี น้องนั่นก็เก่งมุ้ย เบิ้ง <laughs> หมานหมาน
ขอโทษขออภัยด้วยครับที่ผมถอดเสื้อ มันต้อง
ก็ถอดเสื้อก็ลงน้ำนี่เนาะบ่ถอดเสื้อที่ลงน้ำเนี่ย
เอามาถือเบิ้ง
น้องนั่นเพิ่นเอาเพิ่นถอดเสื้อ
ถือเบิ้ง
เออถอดเสื้อทำมาหากินกันใส่เลยลูก บ่ถอดก็ลงน้ำเนาะอ๋อ ลุย นี่พี่น้อง ออกไปท่านมืดอยู่บัดนี้ออกซอยตาทองอีกก่อนได้อจ้าเด้อมามาพี่น้องมา เออ
จับตัวนี้มาจับนี่
สองครั้งเด้อจ้าเด้อนี่ สองเทื่อล่ะเทื่อที่สามลงไม่เด้อจ้าเด้ออุ้ยหมานหมานเด้อจ้าเคิงคู่เอเล่พี่น้อง เทื่อที่สาม
ย่างเอา
ไป มานมานมาอีกไงเด้อจ้า
ยังว่าย่างถือไป
อ้าวพี่น้อง เห็นบ่
ก็
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นั่นเห็นบ่ เห็นบ่โอ้ ดินอยู่แดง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 อยู่เออ เออ อ๋อ เออ เห็นบ่ <laughs> เออมานมานมานพี่น้องมาน เออ
และก็หอดผุ่น
อืม
ป้ามันต่ำมันถอย
อ๋อน้องนั่นไล่น้ำลูกไล่ไล่ ตื่นตื่นหนึ่งตัวนี้
ไปเลิกคนนั้น
เต อ๋อ
แต่นั่นก็เลิกเครื่องแอวเครื่องเออกันนั่นหรอวะ
เออ เอามานมานมาน
บ่แข็ง
มาสะหน้าเพื่อนตาทองอีกด้วยจ่าเด้อ มาสะ เพื่อนเพื่อนให้มาหาทำมาหากินในสะเพื่อนว่าเจ้าจิไปหาไปหาหยังเพื่อนว่าบ่มีเขาโคกก็บ่มีหอด เฮ็ดเพื่อนว่าให้มาต่อมองไปกินเด้อเพื่อนว่า <laughs> เออผู้เฒ่าหมามาไล่ทั้งผุ่นให้ล่ะให้มันลงมาไล่น้ำเร็ว <laughs> เออ เออ กูละเดี๋ยวเจ้าพูนมึงพี่น้องมึงพี่น้องย่ายยางไปบ่ทันย่ายก็ทายอยู่ใกล้ๆแหละ เบิ่งเบิ่งที่ละดินอยู่ดืดดืดอยู่ เออมามามา รุ่นเบิ่งอีได้จ่าเด้อเทื่อที่สาม <laughs> มานมานมาน ยืนยืน <laughs> โอ้ยกะหลานมาเห็นบ่เป็นเนาะกะคอย บอกให้หลานยืนยืนอยู่ยืนอยู่ซั่นวะ อ๋อ รอบที่สามเด้อจ้าเด้อ สามครั้ง เอา มันมันบ่เท่ามันบ่ เออมันดู <laughs> มามา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ อ๋อพี่น้องนี่ มามามา มายกเบิ่งเด้อจ้าเด้อบัดนี้มาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันมันมันดู อือไหตาทอง เออเอา
บ่ทันได้ยกพี่น้องตามตามหา
เอาปื๊ดพี่น้อง บาทใดบาทนั้นเนาะพี่น้องปื๊ดหมานหมานหมาน เออหอบขึ้นมา
ตามหา
มา
นั่น
หมานหมานหมาน
นั่น
มามันนี้ยายก็เสียวออกเด้อจ้าเด้อ เอาออกซอยตาทองก่อนนะจ้าเนาะโอ้ยพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆงามๆมามามาเด้อแฟนครับปื๊ด
เซาดี
เออเอามามา
แม่นั่นเด็ก
เนี่ยถ่ายรูปอันนี้อยู่
เออพี่น้อง อ๋อบัดนี้ยายก็เสียวออกซอยตาทองก่อนเนาะจ้าเนาะ อ๋อ เอาอีกเด้อจ้าเทือสีสีเด้อจ้าเด้อ นี่ เทือสีสีเอาให้ตาทอง ไปต่อเจ้าผุนยายใส่เบิ้งในครูอีก <laughs> เทือสีสี นี่พี่น้องเห็นบ่ ปื๊ด เอเล่เลยพี่น้อง งามงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แม่ยังเท่า <laughs> มันก็หูควบคือกันเนาะ <laughs> ปลาซิวก็หูควบคือกันได้จ้า
เอามองมันนะพี่น้อง
<laughs> ก็ว่า มามา
สงสัยจะเป็นตัวแม่
มา มาลุ้นมึงได้จ่าจักหน่อยนี่แต่ทอกเจ้าขึ้นเนาะจ้าเนาะ นี่ อ๋อบัดนี้ ลุ้นมึงได้จ่าเด้อ ลุ้นมึงอีก
ตังงาใหม่ให้แน่นะ อะไรยื่นไปถึงคุณเลยสิแม่
ดึงมาพี่ลูกดึงมา
ยื่นไปซื้อแม่เลย
ดึงมาหาแม่เออ เออ เออเขาใจคักเลยน้องนั่นนี่ เออ เดี๋ยวเขาสิตีให้เด้อ
ตีเลย
ตีเลยจังหน่อยนี่ <laughs> ตีน้ำให้กระตาทองก่อน นี่เห็นบ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งทีละ มันดีนอยู่บึบบึบบึบอยู่ กู้เท้ากู้กู้ขึ้นเลย เออเออใหม่ไปก่อใหม่ได้นั่นนั่น นั่นนั่น เอากู้ขึ้นบัดนี้เออเอามาหลุนมึงได้จ่าเด้อบัดนี้ มาหลุนมึง กู้แล้ว อืมน้องนั่น <laughs> นอนอย่างสบาย <laughs> นอนถ่ายพ่อกูมา <laughs> สู้น้องนั่นสู้ <laughs> น้องนั่นกูว่าเป็นนะง่ายกูข้างเดียวที่เขา
เขาก็กู้ค้างเดียวตัว
ตีเอา
นอกพี่น้อง ไปเขาจะกู้เขาหกขา
เอาหลุนมึงด้วยจ้าเด้อโอ้ยมันสองเถื่อสามเถื่อมันก็หูที่เนาะสี่เถื่อมันก็หู ควมคือกันตัวมันก็ลบที่เนาะพี่น้องถ้าเบิ้งหลุนเบิ้งมันสิมานบ่อันนี้
ยางถือต่อเทีเดียวพี่น้อง
<laughs>
จังมันสิฮู้
เอออืม เอาพี่น้อง
อ้าวยายสิว่าจังกะว่ามา
เอา
หลายเด้อ
เอาลุ่นเบิ้งเอาน้องนั่น อืมเอาให้พ่อเออเอายกคืนเท้าบัดนี้
เดี๋ยวบ่ทันได้มัดอยู่
เออ
ให้มัดก่อน
เอาบัดนี้ เออนี่พี่น้องถือคือเก่าปืด
พี่น้อง
ถือคือเก่าไป
มันจะมาใหญ่ๆงามๆ
เอานี่พี่น้องปืดนี่ ได้หลายอยู่เนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่ นี่มานมานมานอยู่จ้า พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้าเนาะมาเอาในยายเด้อชุผู้ชุคน อ๋อยายได้อันนี้อยู่เนาะจ้าเนาะยายก็สิจบคลิป มาหาอุ้ย
ตกลงหมด
ยายก็สิจบคลิปมาหา หยัง หาตอมองไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า
ต่อมองปลาซิวเพียกอะไรนี่เลยพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าเดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปเด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บ
อุ้ย น้อยใหญ่เนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ๆมามามาเอาในยายเด้อจ้าเด้อไปหมก